พระพุทธปฏิมาปางสมาธิเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันพฤหัสบดีในพระอิริยาบถประทับขัดสมาธิราบพระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้ายพระชงขวาทับพระชงซ้าย เมื่อครั้งพุทธกาลเจ้าชายสิทธัตถะประทับสมาธิบนบัลลังก์หญ้าคาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราทรงเกิดปีติสุขสภาวะจิตเข้าสู่ความละเอียดสุขุมเป็นลำดับเกิดพระโพธิญาณและตรัสรู้ในที่สุด มีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งปัญญาและเป็นที่พึ่งของหมู่ชนทั้งหลาย